หลังจากที่รัฐบาลเขมรเขาประกาศออกมาล่าสุดนะครับว่าไม่สนับสนุนการละเมิดลิขสิทธิ์ ต่อหน้าสื่อต่อหน้าชาวต่างชาติเลย แต่วันนี้ครับมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เคลมไทยอย่างหนักหน่วงและรุนแรงมากกว่าครั้งก่อนๆ คราวนี้นี่ถึงขั้นแบบว่าอาดูเอา ทำไมเขมรชอบเคลมไทยนะ ล่าสุดนี้ปล่อยคลิปโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศเขมรห่มสบายกันแบบว่าโอ้โหทั่วเลยหนุมานรามเกียรติ์ก็มา แต่ว่าไร้เงาซัมปอร์ตที่เป็นชุดประจำชาติเขมร เหมือนกับว่าเขาไม่สนับสนุนของประเทศเขาเอง หลายๆ คนเขาก็มองว่ารัฐบาลเขมรนี่ช่างสตรอเบอรี่เสียจริงนะ วันก่อนก็พูดอย่างดีเลยวันนี้มาอย่างหนัก ก็ช่างกล้าทำครับ ประเทศเพื่อนบ้านนะนักเคลม number one ปล่อยคลิปโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศเขมร พอดูไปดูมาเอ๊ะนี่มันสรุปว่าโปรโมทของประเทศอะไรอยู่กันแน่ ใช่ไทยหรือเปล่า ใช่ไทยไหมนะ โดยที่เขาเนี่ยมีการเผยแพร่คลิปดังกล่าวผ่านทั้งเพจ มหาฮุนเซน ชื่อเพจนะเนี่ยมหาฮุนเซน โดยที่พอแปลข้อความก็ได้ใจความประมาณว่า ขอบคุณศิลปินที่ขยันผลิตเพลงที่แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมเขมร เพื่อส่งเสริมและดึงดูดนักท่องเที่ยวสู่กัมพูชาวัฒนธรรมบรรพบุรุษต้องใส่ใจ เพราะเป็นมรดกอันล้ำค่าของคนรุ่นหลัง หลายๆ คนเขาก็บอกว่าล้ำค่านะมันก็ใช่แต่มันไม่ใช่ของคุณ มาเอาศิลปะวัฒนธรรมของไทยไปใส่ชื่อเขมรเฉยเลยแบบนี้มันค่อนข้างที่จะเริ่มที่จะรุกหนักเกินไปหน่อยนะ ไม่อายกันบ้างหรือไง ทั้งชุดทั้งเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆ ชุดประจำชาติของเขมรตอนนี้เหมือนไทยทุกกระเบียดนิ้วเลย มีห่มสบายสบายเฉียง พอมองดูเนี่ยมันก็เป็นชุดไทยชัดๆ เหมือนกับว่าสั่งมาจากไทยอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็เอาไปใส่ทำการแสดงโฆษณา แต่ดูเหมือนว่าชาวเขมรจะภูมิใจชื่นชมกันใหญ่เลย บอกว่าชุดประจำชาติกัมพูชาสวยมาก ทั้งๆที่มันก็คือชุดไทยชัดๆเลยตามรูปตามภาพที่ให้ดูเนี่ยครับ แล้วยังมีการบอกกันอีกว่าเขมรนั้นน่ะพวกเราต่างก็รู้กันดีว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนานมาก่อนสยามอีก เห็นได้จากรูปสลักในนครวัด ได้สลักรูปการแต่งกายของเขมรในสมัยโบราณเป็นลักษณะเช่นนี้ ทีนี้ถ้าเกิดดูดีๆนะในคลิปโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศเขมรน่ะก็จะเห็นว่ามีวัฒนธรรมรากเหง้าของความเป็นประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนุมานรามเกียรติ์ซึ่งโขนเนี่ยก็เป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยที่มีความสง่างาม อลังการแล้วก็อ่อนช้อยเป็นจุดศูนย์รวมของศาสตร์แล้วก็ศิลป์หลายแขนงเลย ก็อย่างเช่นวรรณกรรม วรรณศิลป์ นาฏศิลป์ คีตศิลป์ หัตถศิลป์ หรือว่าจะเป็นชุดที่เหล่าศิลปินอินฟลูเอนเซอร์สวมใส่เนี่ยก็คือชุดไทยบ้านเรานี่เอง แต่ก็พูดออกสื่อเลยนะว่าเป็นชุดประจำชาติของเขมร ตอนนี้เหมือนชุดไทยเป๊ะเลยทำไมทำกันแบบนั้นนะ มีห่มสบายฉ่ำไหว้กันแบบว่าไหว้เลียนแบบเขาก็มีการไหว้ของเขานั่นแหละ แต่พอใส่ชุดไทยชุดอะไรไปไหว้แล้วมันก็ดูเป็นแบบของไทยนะ แล้วไม่ใช่แค่การโปรโมทโฆษณาชุดนี้นะ ยังมีอีกหลายคลิปเลยที่ชาวเขมรเขาเริ่มที่จะทำแบบนี้กันมากขึ้นครับ ก็คือเอาชุดไทยไปใส่แล้วก็ออกสื่อแบบเนี้ยแล้วก็บอกว่าเป็นชุดเขมร เหมือนมีความตั้งใจว่าจะเคลมแบบเห็นๆเลยไม่ใช่แบบว่าใส่เพราะอยากใส่หรือว่าใส่เพราะอยากสวยแบบนั้น ก็แปลกที่ว่าทำไมเขมรไม่ยอมโปรโมทชุดสปอร์ตของตัวเองที่เป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติ ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ และดูเหมือนว่าจะมีการพัฒนาหัวโขนที่สวมใส่ให้ดียิ่งขึ้น คือเมื่อก่อนเนี่ยหัวโขนของทางเขมรเขาก็รู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหม มันจะเละๆหน่อยนะครับ ดูไม่สวยงาม และทีนี้พอ มาเปรียบเทียบกับของคนไทย คือไทยเป็นต้นฉบับอย่างนี้ไง ก็คือดูสวยงามมาก ตอนนี้เขาก็เริ่มพัฒนาที่จะทำคล้ายๆกับของคนไทยบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่คล้ายมาก มันก็ยังดูมีความเป็นแบบว่าบิดๆเบี้ยวๆหน่อยเหมือนเดิม พอมีการลอกเลียนแบบแบบนี้บ่อยๆเข้าทุกช่องทางเลยสื่อโซเชียลหรือว่าจะเป็นในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย ทีนี้ชาวต่างชาติเขาก็จะเริ่มเข้าใจผิดแล้วว่าเอ๊ะมันเป็นของประเทศเขมรหรือเปล่านะมาตั้งแต่ต้น ถ้าหากว่าประเทศไทยยังนิ่งเฉยปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป ก็ไม่เห็นจะมีมาตรการใดๆออกมาตอบโต้ชี้แจงเลยนะในระบบหน่วยงานของรัฐเนี่ยไม่เห็นจะออกมาทำอะไรเลยเพื่อที่จะปกป้องความเป็นรากเหง้าของประเทศไทย อ๋อลืมไปว่าใครเป็นผู้นำประเทศไทยอยู่ตอนนี้แหมตั้งแต่ได้มาเป็นผู้นำปุ๊บนี่เขมรเอาใหญ่เลยนะไม่รู้ว่าเตรียมอะไรกันไว้ สนับสนุนกันจังเลยนะทั้งอย่างที่เห็นผลักดันให้ชาวต่างด้าวเต็มประเทศแล้วก็ผลักดันให้ศิลปะวัฒนธรรมของไทยไปเป็นของต่างด้าว คนไทยยังมีที่ยืนอยู่ไหมเนี่ย เอากันใหญ่เลยเนาะแต่ละคนผู้มีอำนาจ ก็มาดูทางด้านความเห็นครับนี่คนแรกเขาบอกว่ารัฐบาลออกนโยบายดันซอฟต์พาวเวอร์แต่ว่าข้างบ้านนี่เคลมฉ่ำเลยไม่เห็นว่าจะทำหอกอะไรเลย มาดูความเห็นตอบกลับกันบ้างเขาบอกว่านี่แหละไทยมีคนไทยใจเขมรบริหารเมื่อใดที่เขมรจะฉวยโอกาสนั้นในการเคลมเขาวิหารก็ครองคนเดียวทั้งที่ครองร่วมกันมานานเขมรมักจะได้แทบทุกอย่างเลยในยุคทักษิณ จะไปทำอะไรได้ในเมื่อปรองดองญาติกันแล้วแถมรัฐบาลเพื่อเขมรเตรียมจะแบ่งทรัพยากรใต้ทะเลให้เขมรด้วย อย่าว่าแต่ฝั่งรัฐบาลไม่ทำอะไรเลยแม้แต่ฝ่ายค้านก็ยังเงียบกริบเลยสงสัยว่าไปลงทุนที่เขมรกันเยอะ อันนี้จริงไหมก็ไม่รู้นะเป็นความเห็นของคนไทยนะครับหลายๆคนคนต่อมาเขาบอกว่า เขมรก็รอโอกาสนี้แหละรอรัฐบาลชุดนี้ของไทยหลังจากนี้ไปเนี่ยเขมรก็จะเคลมทุกๆอย่างที่โลกรู้จักความเป็นไทยเพราะว่ารัฐบาลของเราหนุนหลังเขาอยู่ คนต่อมาบอกว่าอย่าไปตื่นตูมมันก็ไปได้แค่นั้นแหละตราบใดที่มันยังไม่ปรับที่อุปนิสัยของคนของมันแล้วก็ผู้นำของมัน แต่ผมว่านะไม่ตื่นตูมไม่ได้นะ เพราะว่าจากที่ดูข้อมูลชาวต่างชาติหลายๆคนเนี่ยเขายังเข้าใจกันอยู่เลยว่า ศิลปวัฒนธรรมไทยหลายๆอย่างบางอย่างก็เป็นของเขมรอย่างแท้จริงเขาเชื่อกันแบบนั้นเลย แล้วทีนี้ลองคิดดูนะครับ คลิปโปรโมทการท่องเที่ยวน่ะทำให้ใครดูให้คนในประเทศดูหรือเปล่าก็ไม่ใช่ ก็ทำให้คนต่างชาตินั่นแหละดู ทีนี้พอคนต่างชาติเขาดูน่ะเขาก็จะคิดแล้วว่าเป็นของเขมรแน่ๆเพราะว่าประเทศไทยไม่เห็นจะออกมาพูดอะไรเลย ประเทศไทยยังเฉยแปลว่ามันคือของเขมรจริง ๆ เรื่องแบบนี้ก็เคยมีบทเรียนมาแล้วก็คือเกาหลีกับญี่ปุ่นนั่นแหละ เกาหลีก็ทำแบบเดียวกันกับเขมรเนี่ยแหละครับทำกับญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเขาโดนมาแล้ว ญี่ปุ่นเขาถึงรู้สึกไม่ค่อยพอใจไง เขาก็เลยเตือนคนไทย ญี่ปุ่นเขาก็เลยอยากเตือนว่าระวังเขมรจะเป็นแบบเกาหลี อย่างเพื่อนๆบางคนอาจจะแบบว่าได้ดูซีรีส์เกาหลีบ้าง รู้ไหมว่าอะไรที่มันเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่น แยกไม่ออกเลยใช่ไหม เพราะว่าเกาหลีเขาเคลมมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็เชื่อกันทั้งประเทศจริงๆว่ามันเป็นของเกาหลี ก็เหมือนกันครับกับรัฐบาลญี่ปุ่นในช่วงนั้นก็คล้ายๆกับประเทศไทย แต่ว่านี่ของประเทศไทยนี่หนักกว่านะช่วงนี้ เพราะว่าเขาสนับสนุนเขมรเลย ทีนี้พอมีคลิปโปรโมทการท่องเที่ยวของเขมรออกมาแบบนี้ปุ๊บ มันจะต้องมีการแชร์เกิดขึ้น ก็คือชาวต่างชาติที่เขาดูแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยมันสวยงาม เขาไม่รู้นะว่าเป็นของประเทศไหนที่จริงแล้วอ่ะ เขาก็จะแชร์ต่อไปให้กับคนอื่นๆที่เป็นเพื่อนเขาดู แล้วมีอีกนะที่เป็นฟอนต์ตัวอักษรภาษาเขมรที่เขาทำในคลิปโปรโมทโฆษณาน่ะ ก็ยังออกแบบคล้ายๆกับฟอนต์ภาษาไทยเลยครับ ก็จะเหมือนกับว่าตัวยอยักษ์กับตอเต่าเนี่ยชัดมากเลยมาทั้งหัวทั้งหางเลย ก็คือจะเลียนแบบไทยเต็มๆอ่ะแต่ว่าใส่ชื่อเขมร แล้วมีอะไรนะเนื้อหาบางส่วนที่ประมาณว่าเขมรเมืองยิ้มอะไรแบบนี้ด้วย โอ้โห ตั้งกันขึ้นมาเองเลย ทั้งๆที่สยามเมืองยิ้มนี่ต่างชาติตั้งให้นะครับ ไม่ใช่ว่าคนไทยคิดขึ้นมาเอง พอไปดูความเห็นของชาวเขมรนะชาวเขมรเขาด่าคนไทยกันว่าจะมาไม่พอใจอะไรเนี่ย แค่คนเขมรโปรโมทวัฒนธรรมของเขมร คนไทยบ้าหรือเปล่าแบบนี้ด้วย เอาเข้าไปนะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ